สวัสดีครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้แล้วครับท่านอยู่กับ น้าเบิ้มคนเดิมอีกแล้วครับ เจ้าเจ้าแบบนี้นะครับก็ ฝนตกฝนอย่างครับไปไหนมาได้เนาะ วันนี้ ฝนตกฝนครึ้มครับ แม่บ้านมันก็เลยอยากไป แกงอ่อมนะครับเลยไปซื้อ จิ้นแกงอ่อมมานะครับอันนี้เข้ามาใกล้ๆครับ อ้าวนะครับ อันนี้ร้อยสี่สิบบาทครับจิ้นควายชุดแกงครับ วันนี้เขาจะมาแกงอ่อมกันมาเจ้าเจ้านี่ครับ ฝนตกฝนซึ้งบรรยากาศ ได้นะครับก็เขาจะมาแกงอ่อม เปื่อยๆกินข้าวอุ่นๆร้อนๆมาเจ้าครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงครับ เราดูเครื่องปรุง นะ เครื่องปรุงก็จะมี พริกแห้งคั่วนะครับ หอมขาวหอมแดงตะไคร้และข่าแล้วก็มีเครื่องเทศเครื่องเทศก็จะมีที่ระเบิ่มเตรียมไว้ก็จะมีหมกแควนหมกควงนะครับ แล้วก็มีดีปีแล้วก็เม็ดผักป้อมครับแล้วก็พริกกะปิแกงนะครับส่วนนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไปโขลกรวมๆกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะแกงส่วนเครื่องปรุงเครื่องเคียงก็จะมีผักป้อมนะครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ลงมือกันเลยครับ เอาละครับเรามาตำละ เขาจะไขอย่างเครื่องปรุงนี่ ใส่ลงกันนะครับ หอม แต่หอมแดงมันเบิ่มจะใส่ที่หลังด้วย นะครับหอมแดงกับพริกใส่ที่หลังโขลกนี่รวมกันก่อน อ้าวโขลกให้รวมกันให้มันเซ็ตมันเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ ใส่พริกนะครับ ใส่พริก โขลกให้มัน ละเอียดละเอียดนะครับ พอใกล้ละเอียดแล้วเขาก็ ใส่หอมแดงลงไปเลย
แกงจิ้น ใส่หอมแดง
อืมใส่หอมแดงตัว
กะปิจีกะ
พี่บัจจีแหละ ลาบพวกกะจี โอเคเอาใส่กะปิลงไปเลยครับแล้วโขลกโขลกยาวๆเลย มันละเอียดเราขอมาดูกันตอนเซตกันครับว่า หน้าตาน้ำพริกของน้าเบิ้มเป็นยังไงครับ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยครับเราก็จะมา คั่วเครื่องทำกับข้าวเลย ครับ คั่วพริก ใส่น้ำมันหอมไปหน่อยนึงนะครับ น้ำมันหอมมันมันพืชนะครับหรือน้ำมันหมูก็ได้ ใส่เล็กน้อยครับเพื่อ พัดมันหอม หม้อเนี่ยก็คือ หม้อเฉพาะเตานะครับ แกงบานๆอากาศ บดๆอย่างนี้นะครับ อากาศครึมๆฝนบรรยากาศฝนตก อ๋อ พัด แล้วครับแกง เห็ดแกงอ่อมไม่ต้องแกงกับ กับหลวกับทาน ใช้เวลาเมินครับให้มันอ่อม ไอ้แก๊สมันก็เลี้ยวครับแต่ว่า มันเหมือนมีความหอมของ เพราะว่า กินเตากินไฟนะครับ <coughs> นะเราจะเอาพริกลงไปคั่ว ก็เอาเนื้อลงไปคั่วด้วยพริกครับ คั่วอย่างนี้ให้มันหดไปเรื่อยๆครับ พอมันหดนะครับ เนื้อมันหด พอเนื้อหดแล้วเขาก็ ค่อยใส่น้ำครับ ก็วางเนี่ยนะเบิ่มเติมไอ้ซีอิ๊วขาวลงไปเลย เพื่อว่า เพื่อจะ <coughs> เครื่องปรุงละเข้าในเนื้อ รสดีไปหน่อยหนึ่ง ผัดคั่ว เครื่องปรุงมันจะเข้าไปในเนื้อซึม ทำให้เนื้อเขากลมกล่อม อ่าคั่วอีไปเรื่อยๆครับ พอมันนี่แล้วเขาก็ ใส่ รากผักชีไปให้มันหอมครับ แล้วก็เอาน้ำล้างครกลงไปครับ น้ำล้างครกมันขาดมาได้เลย อ่า รสชาติดีๆน้ำล้างครกครับ อ่า หม้อสีจะเงียงเงียง อ่าใส่น้ำไปเลยครับ ห้อนปะทะเย็นก็จะทำให้เปื่อยเร็วครับ ใส่น้ำไปเลยหนึ่งขวดครับ โอเคครับ เอาหน้าคนให้มัน เครื่องปรุงมันเข้าทั่วๆ หลังจากนั้นเรามารอครับ อีกหนึ่งชั่วโมงเรามาเจอกัน โอเคครับพอแกงประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบดู ว้าวน้ำเดือดสุดๆเลยครับ โอ้คนมันเข้าเข้ากัน อ่า ครับ แล้วเบิ่มก็จะใส่ยาหวานไปน้อยนึงเพื่อความกลมกล่อมนะครับ ยาหวาน ผงชูรสธรรมชาตินะครับอ้าวนะครับงั้นนะครับปิดต่อนะครับ อ่ะ ครึ่งชั่วโมงเราเจอกันนะครับดูหน้าตาแล้วเรามาชิมกันเลย พอมันเปื่อยเรามาชิมกันโอเคครับ เอานะครับเอาแกงไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับโอ้โหน้ำแห้งแล้ว นะครับ เปื่อยแล้ว สุดยอด นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันชิมแล้วเขา อืม สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวจะมาใส่ผักกันนะครับ ใส่ ใบจันครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ มันมีความหอม ใบจันมันหอมครับเพิ่มความเผ็ดร้อน แล้วเราจะใส่ ผักชีฝรั่งครับ ป้อมไปหอมลงไป อ่า นะครับตักเลยครับ สดๆร้อนๆนะครับ ตักเลยครับตักเลยกินข้าวอุ่นๆร้อนๆเจ้า หิวข้าวแล้วครับ ว้าว ครับ สุดยอด ซื้อเป็นกระบัลล้ำครับ อ่าสู้เขาทำคนเดียวเลยดีกว่า สุดยอดเลยครับ ฉีกไว้หน้าหน่อยนึง โอ้เหมาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ยาวๆพอสมควร แฟนๆลองไปทำดูนะครับว่าแกงอ่อมสูตรน้าเบิ้มครับทำตามนี้รับรองอร่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าเบิ้มด้วยนะครับคลิปหน้าน้าเบิ้มจะมีอย่างดีๆให้ชมกันต่อไปครับ วางนี่ก็ออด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 ให้มันไป เปื่อยเลยครับนี่ครับน้าเบิ้มขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปถ่ายคลิปให้แฟนๆได้ชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม